น้ำน้อยกับน้ำเยอะแบบไหนดีกว่ากันคะคุณผู้หญิงถามมาค่ะคุณหมอ
น้ำน้อยกับน้ำเยอะนี่มีปัญหาทั้งคู่ และถามว่ารุนแรงไหม
<chuckles> ค่ะ
ก็แล้วแต่คนด้วยซ้ำไป นะคะ
อืม
บางคนน้ำเยอะนี่หู รู้สึกลำบากมากเลยฝ่ายชายไม่ถึงจุดสุดยอดอะไรมีกลิ่นด้วยอะไรว่าไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั่วๆไป เยอะดีกว่าน้อยน้องตั๋งเพราะน้อยเนี่ยจะแสบเหมือนกระดาษทรายเขาจะมาเล่าเลยว่าเหมือนกับกระดาษทรายถูผิวเลยหมอโอ้โห
อืม อืม
สรุปว่า
ค่ะ
เยอะดีกว่าน้อยนะคะเพราะเยอะนี่ซับได้น้องตั๋ง
อืม ค่ะ
นะคะ ซับได้หรือหาวิธีให้มันลดได้ จริงๆหาวิธีได้ทั้งคู่น้อยก็เพิ่มได้นะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
ก็ถ้ามีปัญหาจริง โอ้แต่หลายคนเลือกวิธีว่าเว้นเพศสัมพันธ์ไปเลย โดยเฉพาะผู้หญิงวัยทองนะน้องตั๋งก็มาเล่าฟังมันเจ็บแสบเหลือเกินหมอ
อ๋อ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เว้นเพศสัมพันธ์ไปนะคะ คือผู้หญิงเราก็ อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็บางทีก็ยอมแพ้ไม่เอาแล้ว
อืม ค่ะค่ะค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าไม่ยอมแพ้ก็นะคะ สู้กับธรรมชาติเราก็อาจจะต้องเพิ่ม
อืมอืม
ฮอร์โมน นะคะ เพื่อให้มีน้ำมากขึ้นนะคะ
ค่ะไม่ว่าจะน้ำน้อยน้ำมากเป็นปัญหาเหมือนกันแต่ว่าก็มีทางแก้ให้มันพอดีพอดีมีเซ็กที่สุขสมได้นะคะ
รักคืออะไร